นี่จ้า น้ำต้มซุปไว้ใส่หมูกระทะให้พี่เอสเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้พวกผักก็จะเตรียมกระทะเอากระทะอยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาไว้ให้พี่เพชรแล้วก็พี่เอสผักก็จะประมาณนี้มีเนื้อหมูมีวุ้นเส้น มีเห็ดจ้ะ ก็คือถ้าพี่เอสตื่นขึ้นมาก็กินได้เลย
อืมคือเนี่ยมาแม่คนสวย มาค่ะ ไป จะมาขี่อนสลาอยู่นี่เหรอ เอา ไปไปนั่งค่ะ
เวลาไปอีกเมืองหนึ่งชื่อเมืองคริสเซียงซุนแม่เอมม่าก็จะชอบมาก เพราะว่าตรงนี้เป็นวิวทะเลที่สวย เป็นถนนแอตแลนติกที่สวยที่สุดในนอร์เวย์ในโลกด้วยเนาะเขาว่าเนาะ
Vi kan kanske göra det sen om vi ska köpa bil.
เอ็มม่าก็ ถ่ายวิวให้พี่ออยด้วยจ้ะพี่ออยก็เป็นคนขับเวลาลูกมาก็โชคดีแม่เอ็มม่าก็ นั่งถ่ายวิวอย่างเดียวเนาะมีคนขับรถให้ ในระหว่างทางก็ ชม วิวของนอร์เวย์สวยๆเนาะจ้ะวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะก็นัดกันพบปะกันกินข้าวนอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆคนไทยจ้ะแล้วก็จะไปดูเสื้อผ้าร้านน้องคนไทยด้วยจ้ะ
โอ้ยน่ารัก สวัสดีจ้าหมกบ่มพอกับแม่เอ็มม่าเลยนะจ้ามื้อนี้มากินข้าวจ้ากินข้าวนอกบ้านกับเพื่อนๆเนาะจ้ามาในเมืองอีกเมืองหนึ่งเนาะมากินข้าวตรงนี้เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าที่จอดเลอะที่จอดรถเยอะมากจ้ะจอดเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลย เนี่ยจ้ะปิกนิกวันนี้มาปิกนิก ปิกนิกเมืองอะไรนะอาวารีบอหรือเอียงวะจำไม่ได้แล้ว อันนั้นจะเป็นร้านขายของ เป็นวงเป็นรถเออ food truck มาขายอาหารไทยจ้ะแต่มือนี้มัดเพิ่นยุดน้องมัดหยุดวันเนี้ย ร้านค้าก็ปิดทุกร้านเลยวันอาทิตย์เปิดแต่ปั๊มน้ำมันเบิ่ง พี่น่าอยู่ในรถเป็นหนาว
ยังไม่ให้กินนะคะอันนี้ยังกินไม่ได้นะ
ดิหมูมันจักหน่อยเนี่ยค่ะมันไม่
ได้อยืนบ่
เออมึงดูผู้กินอาหารจากของไม่เห็นหมู
ร้อยมันก็เบื่อเนาะเออ
อืม
กินได้มันบ่
กินได้อ่ะตอนน้อย
อันนี้คือหอมแท้ใช่ไหมเนี่ย
หาใครหน่อยๆ โอ้เนาะขาดที่ดอก
อืมบักกอกแล้วล่ะ
อู้ตายกินเผ็ดน้ำมูกก็บ่เป็นได้หนู
เอา
ๆเอามันมีอีก
ทั้งหอม
เดี๋ยวตำอีกครก
ทั้งหอมทั้งอันทั้งสีบักกอกมันสุดยอดเลย
ตำอีกครกนึง
เขาจะเลิศ
แมนแมน
เขาจะจะเอาอีกเหรอคะคุณย่าคะ นี่ล่ะ ตำ น้องคาย
ใช่ไหมหนองคายแท้ใช่ไหม
สูตรน้องคาย
ของแท้
ก็คือกันนั่นแหละกับบึงการใส่บักกอกย้ำเกี่ยวเข่าอืม
น้องคาย เอาใส่ อื
ใหญ่ใหญ่
มวันนี้ติดเด้อบัดนี้
อีกสักหน่อย
เอาไว้ไปเอาสู้อีกบนมันติลา
ติดเลยเฮ้
บัว
ดูว่าแม่เด้อ
หืม โอ้ยมันอย่างนะคุณลูกเอ้ย
โอ้พี่วันนี้ติดติดที่หมูได้บัดนี้
จำสูตรไว้
สูตรยากจะใส่ ตายอืมพอดีโกได้ว่าไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอดีโกได้ว่า
เชียหน้าหนาวไหมคะโอ้ยเป็นจากเฟือแม่ล่ะ
พอดีกัน โปสเก อ๋อ ยะ แอด ลูกค้าแม่ สามพันไปเลยไปยัง
เชน่าอร่อยไหม เชน่า อร่อยแต่หนาวใช่ไหม <laughs> เป่าเมียฝรั่ง อืม หมาก
เอาไหวมาให้เขาบ่ไหน
หมากหอมป้อมว่าแม่นหมากหอมป้อมบักขามป้อม
บ่ได้พากันซื้อ
บักขามป้อมแม่พี่น้องคุณนายอีพออีแม่โคตรพอโคตรแม่บักขามป้อมบักเยอะหนึ่งบ่เคยเห็น พันธุ์ใหม่ว่าสั่น พันธุ์ใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ไปนั่งในรถลูกไปนั่งในรถ
หนาว
นั่งในรถเลย
ไข่
โอ้ยหอมปลายมากเลย
มันถอดอยู่ ก็ต้องถามยากเลยว่ามันถอดไป
กินที่บ้านเขาเนี่ย
จ้าก็ต้องถามยากว่าถอดไปนะเพราะ
โอ้ย ข้าวกินข้าวไปอยู่ในรถเลย
เดี๋ยวหนาวไหมลูก ประกอบไว้อย่างนี้ลูกทำได้
ดูร้านน้องมัด อือหือ มีไฟดิสโก้เทคด้วยฟุ้นน่ะ เนี่ยเขาก็ต้มข้าวปุ้นกันตรงนี้แหละจ้ะ ทอดปลาตรงนี้
ตำบักหุงมันจะคลายเครื่อง เอ้าเปมันเสือใจบรรยากาศอากาศอะไรนะพี่จอย หือ เครื่องที่เอ็มม่ามักบะ อ่า อันน้ำมันเปิดนั่น อืมปลาหมึก เนี่ยปลาแห้งนะพี่จอย
หมูปิ้งของน้องมัดก็อร่อยมากเลยจ้ะแม่ม่า กินแล้วชอบเลย
กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะแต่ลมแรงมากหนาว ก็เลยจะกลับชวนกันไปเล่นบ้านแม่เอม่าต่อจ้ะ สวยบ้าน สวยแล้วเป็นบอแม่ค่านั่น สวยจ้าสวยทุกวันเลยจ้ะ ถ้าไม่สวยไม่ได้ลูกสามจ้ะไปแล้วนะจ้าหนูมื้อแรงเออลูกสองกับผัวซีมื้อแรงพอกันนะ สามสี่ทุ่มมื้อแรง จ้าจ้า
จากนั้นก็ได้เวลาขับรถกลับบ้านจ้ะก็ให้ดูวิวของนอร์เวย์สวยงามเหมือนเดิมจ้ะก็ขับรถตามก้นกันมาสี่คันเนาะ มีน้องเย็นเคยมาบ้านแม่เอมม่าแล้วครั้งหนึ่งจ้ะแต่อยู่ไม่นานก็ ก็พอจำได้แต่ว่ายังไงก็จะไปทางเดียวกันก็เลยขับรถตามก้นกันมาจ้ะมาถึงก็ให้พากันนั่งข้างนอกเนาะเพราะว่าวันนี้อากาศมันร้อนแต่ถ้านั่งตรงในบ้านกลัวมันร้อนจ้ะนั่งตรงบ้านข้างนอกตรงนี้มันจะพอดีอุ่นแล้วจ้ะ
เกือบดำอ่ะ อืม ป้าน้ำลูกปั่นลูกตอบเป็นเนาะโอเคไหมล่ะวันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ลากขนาดนี้ อืมไม่ใช่เสียนะ ไม่ใช่เสือนะแม่เสือนะ บาลาโอเปิดลูกแดบาลาโอเปิดเปิดได้ไหม ได้รักรักกับฮูสพีเอ็มอ่ะเปิดไม่ได้เหรอ อ้าวลองเปิดดู พี่ใบบุญเปิดดูตัวโตกับน้องอ่ะ ได้ไหมคะ อึบอึบ นั่ง รุ่นนี้บ่มีแล้วลูกสามสอยหมดแล้ว เอ้า ก็คือเบ้าดังเดี๋ยวปุ้ยลูกบ่ตื่นละติ
เจ้ารู้ทุกคนว่า
ลืมข้าวอะไรแต่สั่งเนาะ
ให้เราบอกก่อนให้เราน้ำหนาไปก่อน
นอนลงนอนลง
แล้วเมื่อเราสิเศร้าเขาว่าแบบนี้ปะเต้
นอนลงนอนลง
มือรุ่นละสิเว้าบ่ทัน
นอนลงนอนลงนอนลง
ไอ้ไอ้ลูก
น้องหมาตัวนี้น่ารักมากจ้ะน้องเขาชื่อ น้องธัญญานะจ๊ะบางครั้งแม่มากก็จะชอบพูดแย่ว่าอีธัญญาเขาจะติดแม่มากเป็นหมาของน้องเย็นจ้ะ แม่มากชอบอุ้ม แต่เขาไม่ชอบให้อุ้มเพราะว่าเราอาจจะพูดเสียงดังเกินไปเนาะ
คือกันแล้วก็พวกแม่มีนะอันนี้
แม่แต่ตัวนี้เราจะไม่เหมือนกันนะคุณแม่ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ
ใส่เบิ้ง
มันแต่ละคนบางคนมันจะบ่คือกันเขาต้องอ่านจากตรงนี้ มันจะบ่คือกัน
ทำไม หนูน่ารักอะไรเช่นนี้
มันจะสองปีก่อนสามปีแล้วมาสามปี
เอาเข้าพี
รู้ต้นแหนมเออ
ค่ะ
เลยทนแหม
ผ้าไข่เนี่ยล่ะ
เลยต้นแหนม
พากินข้าวเนี่ย
ประมาณกิโล
อย่าใส่กล้องแห้งหลายแม่ เอฟซีสิเฮีย
เอฟซีเป็นหลาย
คอมเมนต์ตอบถึงว่าท่านเนาะ พอเลยหนูขอบคุณมาก
เป็นตาเอาไปออกเป็นตาเอาไปออกโหนกระแสดีเนาะ
ขอบคุณมาก
นี่ดูน้องถ้าดูแบบ ดูดีๆ น้องเขาจะสั่นเนาะจ้ะถ้าว่าไม่ใช่เจ้าของน้องเขาก็จะกลัวนะน้องเป็นผู้หญิงค่ะ น้องหอมมาก เพราะว่าคุณแม่อาบน้ำสระผมถูสบู่ ให้ทุกครั้งก่อนจะออกจากบ้านแม่เพิ่นว่า อันนี้ก็นั่งกินข้าวกันก่อน
แดจ้า เอาตกลงมานั่งกับปุ้ยว่าปุ้ยย่างดี ดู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 
ช่วงนี้หน่อไม้ฝรั่งถูกเนาะจ้ะกำละสิบห้าเองสองสองขีดนี่แหละสิบห้าคนพี่ออยบอกว่าแม่เอ็มออยอยากกินอ่าเบคอนห่อ ห่อหน่อไม้ฝรั่งแม่ก็เลยจัดให้นะจ้าแค่นี้แล้วนะจ้าบ๊ายบาย
จะบอก
ถ่ายรูปเลยเนี่ย
ถ่ายรูปจ้า เอ้า ลูกอยู่ถามเฮีย ว่าเอ็มม่าเอ็มม่ากินแต่เบคอนเอ็มม่านะ ส่วนพี่ออยเบคอนพัน หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็จะนอนนี่กันจากคืนนี้